ได้ทุกวัน
ตบมือตบมือตบมือ
ไปแย่มันนั่งข้างกัน เอาเบอร์ลงบ้านจะไป เอาหน้ามันมามันมา ที่เอาหน้ามาใจ ป่าดาวตกเป็นไอ ว่า อายเด้อ
เงิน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 
หักหน้า ที่เคย
ก่อนเงินก่อนเงินหมอลำก่อน
เดี๋ยว ให้จบก่อน
ค่ะค่ะ
ใจเด้อปะดา กับน้องเด็กคนบอกใจ แท้เธอกิน
เอาฟ้อนใส่บัดฟ้อนฟ้อน
บ่แม่นบ่ฮักบ่ลาบ่ลำเมียเมียเด้อ อายกาก็ไปสาเด้อ เดียวกัน
ฟ้อนใส่ฟ้อนใส่
ได้ คือ ลูกตบมือดู
เอาตบมือ
ปรบมือลูกปรบมือลุง
ค่ะค่ะเงิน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 ค่ะเงินเงินเงิน
ขอเพลงอะไรนะ
เอา
เอาขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ขอเพลงเมียเช่าหน่อยค่ะ
เมียเข้า
โอเคค่ะ ขอเพลงเมียเช่าค่ะ
โตเกียวขอเพลงห้อยใจ
ลำโพงลำโพงเอาวางไว้ตรงนั้นก็ได้ลูก วางไว้พื้นก็ได้
เดี๋ยวหนูถืออยู่
เออ
เห็นบ้างไปเป็นแต่ตาตาไป แต่หัวใจเดี๋ยวเราไปไม่ไปแต่ลง
โตเกียวมาก
ก็ดีป่าแต่ว่า
โตเกียวมากเลย
เดิน เราเลยไปจะก็ใจเลยนะลงมามามาลงละละลงมาก็ทำใจ
ฟ้อนฟ้อนโตเกียวฟ้อนใส่
อีลุงอีลุงอีลุงตบมือหนู
เอาตบมือตบมือ
<laughs> ขอเพลงเมียเช่าค่ะเมียเช่า
โอ้
เมีย
เอา
หนูเป็นเอายังไงอ่ะ
อหย่างคือเมียเช่าคือขืนต้นคือเอาเฮ้อเขาเรื่องเฮ้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อหย่างคือเมียเช่าเฮ้อ
แค่เห็น
โอ้เรา
ใจเดินเดินแต่ กับเราในคน ว่าใจเด้อ เคยกิน ว่าเป็นหมอหักว่าน้ำมัน ไปเรียนเมียเธอ อายกากะไปสาเด้อเดี๋ยวคนละกัน เล ที่เท่า
โอ้
ขอเพลงยายแล่มยายแล่ม
ลูก เจเลมไปตอนเช้า
จ้า
ดูข้างไว้ก็ไป
อย่างนอกบาด
ข้าตลาดดาวก็ไป เด็กเก่งไงจะทำมาเดินทำมาเดินทำมาเดินเพื่อใจ เดินไอ ทำมาเดิน
เอาขอเพลงเมียเช่าก่อน
แล้วตบมือตบมือ
ตบมือตบมือ
โตเกียวปรบมือโตเกียว
พี่พี่พี่ของแท้ของแท้
ของแท้ของ
โตเกียว
ของแท้
อะไรของแท้ของแท้เร็วเร็ว
ตอนที่แม่ที่แม่ที่แม่ที่เก่าแม่ที่แม่ที่บ้านที่แม่ที่แม่ ที่แม่ที่แม่ที่แม่บ้านว่าเราก็ได้แม่
โตเกียว
แม่มาได้บ้าน จบแล้วไอ้ลูก
โอ้
ได้
ตบมือ
<laughs>
เก่งจังเลยโตเกียวโตเกียวตบมือตบมือตบมือให้พี่หน่อยตบมือให้นัก
โตเกียวปรบมือโตเกียว
ขอเพลงอะไรอะไรนะ
ร้องหน่อย
ไอ้
โอ้โห
จี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจี ขอบคุณค่ะไหม
เอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปะปะ
เนี่ยเท่า
อ๋อเมียเช่าอะไรนะขึ้นต้นยังไงคุณลุงเมียเช่าอย่างเหรอ
คนปน
ในของมึงในขอเรื่องเมียเช่าที่คนไหน
ฮะเนี่ย
เขาว่า
แกคือ ก่อนนั้นแบบนี้
นะ
เอา
น้องปรบมือแล้วน้องปรบมือ
งี้กันเสียมันมีกัน กันมีก่อนไม่มีเจ็บมันเขามีสิบันเขาก็มีสิบันเขามีสิบันเขามีก็มีสิบัน สิบัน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  สิบัน เอามือแปะแปะตบมือแปะ
ตบมือแปะแปะ
โอ้ยใจแรงเลยแบบเสียงคนลือเสียง
เสียงคนลือ เลสเตอร์อย่าได้เนี่ยเรา ข้านั้นแต่แค่เดียว คนเดียวมีแต่กัน จะเคยมาแล้วก็ เรา ลูกตบมือเนื้อ
ลูกปรบมือ
ลูกตบมือเนื้อ
เก่งมากค่ะ
โตเกียวตบมือตบมือโตเกียวตบมือให้พี่หน่อย โอ
โตเกีย้วกับฟันมาลูก
ค่ะ เดี๋ยว ข้างนอกแกคือ
โอ้ย
ใจ ไปเด้อไปต่อ
สักละ อาเกียวแก้วเปิด
เดี๋ยวขอตัว
รัก
ยันผู้เฒ่า
เปิดเปิด
น้องในฝน ออกใจ
นี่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 
มาเพ คอยมาแม่แม่บอกแม่ที่ไหนได้นะให้ทาหัวใจ ถ้าเดินไปที่นี่เลย ข้าเรา ตกดีเราไม่มีเรามีนะเรา ไม่มีใครเราเราตกตีข้างของนี้เราไม่ให้ใคร ทำแต่โน้นแต่ที่นี่คือเราจะคือเราให้ใครเราแต่เราจะแต่
น้องเตือนเพื่อนน้องกับผม
โตเกียวปรบมือ
โตเกียวกับผม
โตเกียวปรบมือให้พี่ป่ะเหรอ
อร่อยนะ
โอเค โตเกียวกับห้อง โตเกียวกับห้อง
ปรบมือค่ะ
เราเลย
เปิดที่พร้อมเด้อ
เออ
แม่เสือสาวอีกตาสวยออละช่วยทำเธอยิ้มทำเล่เล่ แต่ดอกยิ้มชิมได้ ไหม ให้ ใจ
ปรบมือค่ะปรบมือ
เออโตเกียวมัน โอ้ว่ะ
เอา บัดนี้พี่ผู้ดีเกินไปดิผู้ดีเกินไปได้สั่งสั่งสั่งจ้าเหือแล้วบอลลูนใส่เดินแล้วไม่หยกแล้วก็ต้องทำไม่ยาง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 ไม่มาไม่ไปไม่ได้อะไรแม่ เล่นเหมือนปากปากกระโดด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 เออ ไปแล้ว
ปรบมือค่ะ
โตเกียวปรบมือ
จบหรือยังคะสวัสดีสวัสดี FC ก่อน
ฮาดาระตะปาบีบาบอตะปา
โตเกียวมัน
เพียงยังไม่เกิดแค่นี้เลย
เออ
ผู้บ่าวมาบ้าง ผู้บ่าวผู้บ่าวได้ได้บ้าง ผู้บ่าวได้ได้บ้าง
โตเกียวกับมาโตเกียว
ฮาดาบอตะปาบีบาบอตะปา
โตเกียวปรบมือให้พี่ค่ะ จบหรือยังคะ
ตาไม่ไหลแต่ถ้าไม่ไหลถ้าไม่ใจเลยเป็นคนมึง ผู้นี้นึกว่าผู้นี้มันเก๋บ่ได้หาแล้วมัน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 ถ้ามันมีหนองอีเงือในเออเด้อเด้อ
คือดังดีแล้วพวกนี้หน่อยไหม
อยู่ไกลกันห้อง
ปิดตรงไหนอ่ะ
พี่สนุกมาดู
พักเมื่อยก่อนลูก
พักพักเหนื่อยก่อน
นั่งล้าง
เอาสวัสดี FC ก่อน
ฮัลโหล
ลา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  FC ก่อน
มันจะมาแต่งหน้า
โอเคค่ะ
แต่งหน้าก่อนได้ค่อยไป
ค่ะบ๊ายบายก่อน
นี่พี่เราแต่งหน้าจะคนจะหาว่า
ลงลงลง
มีนะขาวป้ายก็นะขาวแท้ก็บอกแบบเนี้ย
อืม
แต่แค่ใส่เลยจะขาวจังไงคะแล้วมันก็แดดนะคะก็ใส่นี้นะคะ ห่วย
สั่งซื้อที่ไหนคะ
สั่งซื้อที่ตรงกดตะกร้าเลยค่ะ
หรอ เยอะไหมคะ
เยอะมากค่ะมีคนเยอะด้วย
โอเค
มีคนคอมเมนต์
มีคนคอมเมนต์เยอะด้วยเหรอ
คอมเมนต์เลย
ทาแล้วสวยเหมือนนิตาเลยเหรอ
คอมเมนต์ราคาสวย
สวยเหมือนใครคะ
สวยว้าย
สวยเหมือนใครคะ
ว้ายจ้ะ ฮัลโหล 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 บาบอกระต่ายบีบาบอกระต่าย ป้าจ๋า
จ้าลูก
เปิดเพลงบ้างไปแสนหน่อย
ป้าเปิดไม่เป็นค่ะลูก ร้องไปเลยจ้าร้องไปเลยค่ะ
ทีวีสิป้า